สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาชำสมุนไพรฟ้าทะลายโจรกันค่ะ นี่คือสมุนไพรฟ้าทะลายโจรที่เราสั่งมาค่ะ ค่อนข้างจะเหี่ยวมากเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักมาก การขนส่งก็ค่อนข้างลำบากค่ะ ก็เลยเหี่ยวไปสักหน่อยค่ะ นี่เราก็แช่น้ำมาพักหนึ่งแล้วค่ะ นี่คือดินที่เราจะชำค่ะ เราปรุงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะชำใส่กระถางค่ะ ช่วงนี้ยาแคปซูลก็แพงมากเลยค่ะ เราก็เลยหันมาปลูกต้นฟ้าทะลายโจรค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ แล้วเขายังช่วยลดอาการไข้ได้ทุกชนิดเลยค่ะ แก้ร้อนในกระหายน้ำได้ดีเลยค่ะ นอกจากจะใช้กับคนแล้วก็ยังใช้กับสุนัขได้ด้วยค่ะ เวลาสุนัขเป็นโรคลำไส้อักเสบ หรือว่าไม่กินข้าวอาเจียนหนักมาก เราก็จะให้เขากินฟ้าทะลายโจรค่ะ ช่วยได้มากเลยค่ะ เราก็จะชำไว้รอให้เขาฟื้นตัวรากดีๆ เราก็จะเอาไปปลูกในแปลงค่ะ เมื่อชำเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำเขาค่ะ เราจะรดเขาวันละเที่ยวก็พอค่ะ เพราะเขาอยู่ในที่ร่มรำไรค่ะ ก็รอให้เขาฟื้นตัว เมื่อเขาฟื้นตัวเราก็จะเอาไปปลูกค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ